ตัวเลขเนี่ยล่าสุดเนี่ย11 ล้านคน ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็เกือบ 20% น่ะ ที่เป็นโรคไต
ปัจจุบันนะครับคนไทยเรานะครับป่วยเป็นโรคไตนะครับเป็นจำนวน 17.6% ของประชากรนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับแต่ว่าเรารู้จักกับเจ้าโรคนี้ดีแค่ไหนนะครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์สาขาศรีนครินทร์นะครับเพื่อที่จะมาหาสาเหตุว่าทำไมคนไทยเราถึงเป็นโรคไตกันเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Online HDF นะครับที่จะมาช่วยรักษาผู้ป่วยไตกันครับ คุณหมอครับคือผมได้ข้อมูลมาว่าจริงๆคนไทยเนี่ยเป็นโรคไตกันเยอะมากอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เราเป็นเจ้าโรคไตเนี่ยครับ
เอาแบ่งง่ายๆก่อนปกติไตเนี่ยมันก็แบ่งเป็น2อย่างเนาะสมมติไตจะเสียหายเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นความผิดปกติทางกรรมพันธุ์อันนี้ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าแก้อะไรไม่ได้อะเป็นบุญเป็นกรรมอันที่สองก็คือมีอะไรก็ไม่รู้มาทำร้ายไตส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอันหลังคำถามคืออะไรที่เป็นเยอะสุดเลย
อืม
ก็ต้องบอกเบาหวานเบาหวานเนี่ยก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนั่นแหละมันจะทำให้เกิดความผิดปกติที่ไต
อืม แต่คนส่วนใหญ่ที่จะเชื่อก็คือเวลาแบบเรากินข้าวเนี่ยอย่าไปกินเค็มมากกินแล้วจะเป็นโรคไตอันนี้คือใช่ไหมครับ
จริงๆอันนี้ก็เกี่ยวเพราะว่าเอาง่ายๆเลยถ้ากินเค็มมากเนี่ยความเกลือเนี่ยหรือความเค็มเนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงเมื่อความดันโลหิตสูงไตก็โดนผลเสียไปด้วยนะ
อืม อืม แล้วถ้าพูดถึงโรคไตที่ต้องฟอกไตเนี่ยครับปัจจุบันเทคโนโลยีที่ผมทราบมาว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่จะช่วยเขาเรียกว่าอะไรมีสุขภาพหรือว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โอเคได้ ที่ดีใช่ไหม โอเคเอาเรื่องล้างไตก่อนจริงๆมันมีเขาเรียกล้างทางเส้นกับล้างทางหน้าท้องถ้าเกิดล้างทางเส้นก็คือดูดเลือดออกมาแล้วก็ไปล้างถ้าเกิดเป็นทั่วๆไปก็เรียก
ครับ
HD Hemodialysis ก็คือแลกเปลี่ยนเอาของเสียออกไปเอาของดีใส่เข้ามา
อืม อ่า ครับ คือนี่ก็เป็นเครื่อง
ใช่
HDF ใช่ไหมครับเป็นเครื่องออนไลน์มันดีกว่าเครื่องฟอกไตปกติหรือว่าแตกต่างกว่ายังไง
ใช่ครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราถ้าเกิดเป็นเครื่อง HD ธรรมดาเนาะ
ครับ
น้ำในการที่จะมาทำน้ำยาล้างไตเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความสะอาดในระดับหนึ่ง
ครับอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Online HDF เนี่ยน้ำจะต้องบริสุทธิ์กว่ามันจะมีการตรวจค่าแบคทีเรีย
เออ ครับ อืม
กับค่า endotoxin พิษของแบคทีเรียเนี่ยทุกเดือนต้องน้อยมากๆ
ครับ อืม ซึ่งเจ้าเครื่องนี้มันก็คือเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์ที่พูดมา
ถูก
มันทำงานยังไงอะครับหมอ
เอาง่ายๆเลยพูดภาษาชาวบ้านเลยก็คือดูดเลือดออกมาเอาเลือดผ่านเข้าตัวกรองตัวกรองเนี่ยมันก็จะมีการเนี่ยกำจัดของเสียก็กำจัดของเสียตรงนี้แหละเอาของเสียออกจากตัว
อืม เออ ครับอืม
เอาของดีใส่เข้าไป
อืม อืมครับก็คือไอ้เจ้าเครื่องออนไลน์เนี่ยก็คือเหมือนแก้วที่มันมีสิ่งสกปรกอยู่เราก็เปิดน้ำสะอาดแทนที่เข้าไปจนกว่ามันจะ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
ใสอย่างนั้นประมาณนั้นไหมครับอืม
ใช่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 มันเป็นการใช้น้ำเป็นตัวพาของเสีย
ครับอืมอืม
คราวนี้เราจะเอาน้ำที่ไหนมาเป็นตัวพาเราก็ใช้น้ำที่ผมบอกแล้วน้ำ
ครับ
Ultra Pure เลยแหละ
เออเออ
ก็คือน้ำบริสุทธิ์เนี่ยเป็นตัวพาของเสีย
ครับอืม
ดังนั้นการดูแลมันก็ต้องดี
เนื่องจากเครื่อง HDF เนี่ยค่ะมันต้องใช้ระบบน้ำเขาเรียกว่า
อืม
Ultra Pure
ครับ
ในการฟอกเลือด เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเรามาทำงานเนี่ยเราต้องเข้าไปเช็คระบบน้ำก่อน
อืม
เราก็จะต้องไปมอนิเตอร์ว่าค่าต่างๆเนี่ยมันผิดปกติไหม
อืม
พร้อมที่จะให้การฟอกเลือดคนไข้ไหมคะ
ครับแล้วช่วงที่คนไข้ฟอกอยู่นี่เราต้องดูแลอะไรบ้าง
ก็ การดูแลจะไม่ได้ต่างไปจากคนไข้ที่ฟอกเลือดธรรมดา เพราะว่าคนไข้ฟอกเลือดเนี่ยมันมีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนขณะฟอกเลือดอยู่แล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทุกเคสอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมอืม
อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของเครื่องที่มันมี option เพิ่มที่จะต้องมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการใช้เครื่องมากขึ้น
ครับ อืม อ๋อแต่ในฐานะที่เราคลุกคลีกับคนไข้ที่ใช้เครื่องนี้เราเห็นไหมความแตกต่าง
ค่ะ จากการพูดคุยซักถามจากคนไข้เนี่ยค่ะ
อืม
หนึ่งคนไข้ที่เคยมีปัญหาเรื่องอาการคันตามผิวหนังเนื่องจากฟอสฟอรัสที่มันคั่งอยู่เยอะ
ครับ อา
พอลองมาใช้เครื่องนี้ไปคนไข้บอกว่าอาการดีขึ้นหลังฟอกไม่เพลียมาก อันนี้คือเป็นคำบอกจากคนไข้นะคะ
อืม อืมอืม
แต่ส่วนตัวของพยาบาลก็คือประเมินผลจากพวกแลบผลการค่าตัวเลขมันก็ดีขึ้น
อืมอืม
ผ่านเกณฑ์ขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมอืม นี่ก็เป็นคุณอานะครับที่เป็นคนไข้มารับการรักษาด้วยเจ้าเครื่อง HDF ออนไลน์เป็นไงครับ
อาการคันมันคันฟอกไปฟอกมาแล้วน้ำหนักลดเนี่ย อาการคันก็จะเยอะ ค่าของเสียนะ
ครับ
ไอ้โพแทสเซียมฟอสฟอรัสแต่ละเดือนที่เราเช็คมาเนี่ย
อืม
เอาไปเข้าแลบเนี่ยก็มันดี
อืมก็คือแบบว่าเรารู้ได้เลยว่ามันต่างกันจริง
เนี่ย ครับ
ผลเนี่ยปกติเวลาดูสองอย่าง
ๆอืม
อันที่หนึ่งก็คือผลที่คนไข้รู้สึก การที่สองคือผลที่เขาเรียกดีต่อชีวิต
ครับ
แต่ไม่รู้สึกว่าเขา
คือมันไม่ได้เห็นภาพเร็วขนาดนั้น
ใช่เขาไม่รู้สึกว่ามันดีอ่ะ
เออครับ
แต่อันหนึงที่ดีคือหนึ่งอาการคันหาย
อืม
สองคือผิวมันจะขาว
เออ
มันจะไม่คล้ำ
ครับ
อันนี้เป็นสองอย่างที่สำคัญเลยเพราะว่าคนเรายังไงก็ให้ความสำคัญนะคราวนี้ไอ้ผลที่ซ่อนอยู่ที่ไม่รู้สึก
อืม อืม
ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจ
อ
มันน้อยลืง
ม
แล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้เขาเรียกว่าระยะเวลาการมีชีวิตอยู่นานขึ้นชัดเจนอันนี้ผลในวิจัยเนี่ยตอบชัดเจน
ครับ
แต่ของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คนไข้ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมาก
ซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาช่วยให้เรียกว่าคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น
ใช่ ดีขึ้นแน่นอน ต้องมองให้ยาวเวลามองนี่มองสั้นๆไม่ได้
เกี่ยวข้องกันหมด ครับอืมอืม
ครับ เป็นเบาหวานกี่ปีนะคุณลุง
ตอนนี้อายุ59เป็นเบาหวานตอน38
ก็ประมาณ20 ปีเนาะ
โอ้ย
ใช่ไหมฟอกไตมา2 ปี
ถามว่าก็กังวลนะแรกๆนะ ใครมั่งไม่ แม่เคยกินยาอยู่ดีๆมาฟอกแล้ว
เราโชคดีที่เกิดในยุคที่มันยังมีเครื่องมือ
เรื่องจริง
มีเทคโนโลยียังสามารถที่จะยืดชีวิตได้อีก เป็น10 ปี